ค่ะ ฮ้อน เดี๋ยวสิไปหาอยู่ใต้ฮ่มไม้บ่ สิไปหม่องเก่า สิไปนอนนะหม่องอัน ถ้าปานนั้นก็สิได้ไปอันนั้นละเนาะค่ะ ไปหาอาบน้ำอยู่ตะของพู้นละเนาะค่ะ คือเก่า สิไปอยู่ไสเนาะเพื่อนๆ มื้อนี้นะ ฮ้อนได้ฮ้อนดี ฮ้อนอีหลี ความเอ็ดค่ะ เมื่อกี้นั่งอยู่ศาลาก็เย็นอยู่ค่ะ แต่คิดว่าไฟมา อดไม่ได้ ก็เลยมาคุยแม่ ฟ้าก็ฮอดบ่ได้มีอันเมฆ บ่ได้มีก้อนเมฆ บ่ได้มีหยังเลยมื้อนี้นะ ค่ะ ฮ้อน เดี๋ยวสิไปหาอยู่ใต้ฮ่มไม้บ่ สิไปหม่องเก่า สิไปนอนนะหม่องอัน ฟ้าก็ฮอดบ่ได้มีอันเมฆ บ่ได้มีก้อนเมฆ บ่ได้มีหยังเลยมื้อนี้นะ ฟ้าก็ฮอดบ่ได้มีอันเมฆ บ่ได้มีก้อนเมฆ บ่ได้มีหยังเลยมื้อนี้นะ ฮ้อนก็บ่มีพัดลมเปิด เปิดบ่ได้เพราะว่าไฟก็ดับค่ะ ก็ย่างหนไปหนมาก็มานั่งอยู่นั่น มีแต่แสงแดด ความเอ็ดค่ะ เมื่อกี้นั่งอยู่ศาลาก็เย็นอยู่ค่ะ แต่คิดว่าไฟมา เฮ็ดแนวใดเนาะเพื่อนๆ น้ำก็มีไหล ไฟก็ดับ ฮ้อนเด้ เฮ็ดแนวใดเนาะเพื่อนๆ น้ำก็มีไหล ไฟก็ดับ ฮ้อนเด้ เวอไปเวอมาอยู่นี่ล่ะ ยายต้อยก็ได้ บ่รู้จักว่าไฟละมา ก็ยังบ่มาคือเก่า ไฟยังดับ อู่อันใต้อันฮ่มไม้อะเนาะค่ะ ฮ้อนอีหลีเด้ค่ะเพื่อนๆ ฮ้อน ฮ้อนอีหลีค่ะ ความเอ็ดค่ะ เมื่อกี้นั่งอยู่ศาลาก็เย็นอยู่ค่ะ แต่คิดว่าไฟมา อดไม่ได้ ก็เลยมาคุยแม่ค่ะ ฮ้อน เดี๋ยวสิไปหาอยู่ใต้ฮ่มไม้บ่ สิไปหม่องเก่า สิไปนอนนะหม่องอัน จักสิมาตอนใดเนาะค่ะเพื่อนๆ จักสิมาตอนใดเนาะค่ะเพื่อนๆ อดมิได้ ก็เลยมาคุยแม่ อดมิได้ ก็เลยมาคุยแม่ เฮ็ดแนวใดเนาะเพื่อนๆ น้ำก็มิไหล ไฟก็ดับ ฮ้อนเด้ เฮ็ดแนวใดเนาะเพื่อนๆ น้ำก็มิไหล ไฟก็ดับ ฮ้อนเด้ มืดมื้อนี่คือสิละพอแฮงเนาะ เห็นมืดมื้อนี่เนาะ เห็นมืดมื้อบ่มีไฟบ่มีน้ำนี่ก็คือสิพอแฮงเนาะ อู่อันไต้อันฮ่มไม้อะเนาะค่ะ ฮ้อนอีหลีเด้ค่ะเพื่อนๆ ฮ้อน ฮ้อนอีหลีค่ะ เวอไปเวอมาอยู่นี่ล่ะ ยายต้อยก็ได้ บ่รู้จักอีกค่ะ ฮ้อน เดี๋ยวสิไปหาอยู่ใต้ฮ่มไม้บ่ สิไปหม่องเก่า สิไปนอนนำหม่องอัน มืดมื้อนี่คือสิละพอแฮงเนาะ เห็นมืดมื้อนี่เนาะ เห็นมืดมื้อบ่มีไฟบ่มีน้ำนี่ก็คือสิพอแฮงเนาะ มืดมื้อนี่คือสิละพอแฮงเนาะ เห็นมืดมื้อนี่เนาะ เห็นมืดมื้อบ่มีไฟบ่มีน้ำนี่ก็คือสิพอแฮงเนาะ อีค่ะ ฮ้อน เดี๋ยวสิไปหาอยู่ใต้ฮ่มไม้บ่ สิไปหม่องเก่า สิไปนอนนำหม่องอัน ฟ้าก็ฮอดบ่ได้มีอันเมฆ บ่ได้มีก้อนเมฆ บ่ได้มีหยังเลยมื้อนี้นะ คือเก่า สิไปอยู่ไสน้อเพื่อนๆ มื้อนี้นะ ฮ้อนได้ฮ้อนดี ฮ้อนอีหลี ถ้าปานนั้นก็สิได้ไปอันนั้นละเนาะค่ะ ไปหาอาบน้ำอยู่ตะของพู้นละเนาะค่ะ หนัง ก็เลยย่างมาเฮือน พอมาฮอดเฮือนมาเปิดเบิ่งไฟว่าไฟละมา ยังดับคือเก่า ว่าไฟละมา ก็ยังบ่มาคือเก่า ไฟยังดับ เวอไปเวอมาอยู่นี่ล่ะ ยายต้อยก็ได้ บ่รู้จักคือกันอยู่บ่ อยู่บ้านเพื่อนค่ะ ฮ้อน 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 ฮ้อนค่ะ เห็นมันสู่เพื่อนๆ ฟังนี่ล่ะ ฮ้อนได้ฮ้อนดีค่ะ ฮ้อนอีหลีค่ะ น้ำไม่ไหลไฟก็ดับค่ะ มืดมื้อนี่คือสิละพอแฮงเนาะ เห็นมืดมื้อนี่เนาะ เห็นมืดมื้อบ่มีไฟบ่มีน้ำนี่ก็คือสิพอแฮงเนาะ ถ้าปานนั้นก็สิได้ไป อันนั้นละเนาะค่ะ ไปหาอาบน้ำอยู่ตะของหมดละเนาะค่ะ อดไม่ได้ ก็เลยมาคุยแม่ ฟ้าก็ฮอดบ่ได้มีอันเมฆบ่ได้มีก้อนเมฆบ่ได้มีหยังเลยมื้อนี้นะ เห็นมัน สู่เพื่อนๆฟังนี่แหละ ฮ้อนได้ฮ้อนดีค่ะฮ้อนอีหลีค่ะ น้ำไม่ไหลไฟก็ดับค่ะ หนัง หนัง ว่าไฟละมา ก็ยังบ่มาคือเก่าไฟยังดับ หน้ามกนี่แหละค่ะอยู่ในขณะนี่แหละค่ะ เมื่อกี้นี่ก็ไปนั่งอยู่ศาลา อ้อศาลาหยางมาเฮือน มีแต่แสงแดด หน้ามกนี่แหละค่ะอยู่ในขณะนี่แหละค่ะ เมื่อกี้นี่ก็ไปนั่งอยู่ศาลา อ้อศาลาหยางมาเฮือน เฮ็ดแนวใดเนาะเพื่อนๆน้ำก็มีไหล ไฟก็ดับ ฮ้อนเด้ ฟ้าก็ฮอดบ่ได้มีอันเมฆบ่ได้มีก้อนเมฆบ่ได้มีหยังเลยมื้อนี้นะ อดไม่ได้ ก็เลยมาคุยแม่ ฮ้อนก็บ่มีพัดลมเปิด เปิดบ่ได้เพราะว่าไฟก็ดับค่ะ ก็ย่างห่นไปห่นมาก็มานั่งอยู่นั่น อู่อันใต้อันห่มไหมอะเนาะค่ะ ฮ้อนอีหลีเด้ค่ะเพื่อนๆฮ้อนฮ้อนอีหลีค่ะ เมิดมื้อนี่คือสิละพอแห้งเนาะเห็นเมิดมื้อนี่เนาะเห็นเมิดมื้อบ่มีไฟบ่มีน้ำนี่ก็คือสิพอแห้งเนาะ เมิดมื้อนี่คือสิละพอแห้งเนาะเห็นเมิดมื้อนี่เนาะเห็นเมิดมื้อบ่มีไฟบ่มีน้ำนี่ก็คือสิพอแห้งเนาะ ฮ้อนก็บ่มีพัดลมเปิด เปิดบ่ได้เพราะว่าไฟก็ดับค่ะ ก็ย่างห่นไปห่นมาก็มานั่งอยู่นั่นค่ะฮ้อน เดี๋ยวสิไปหาอยู่ใต้ห่มไหมบ่สิไปหม้องเก่าสิไปนอนนะหม้องอัน หนัง ฮ้อนก็บ่มีพัดลมเปิด เปิดบ่ได้เพราะว่าไฟก็ดับค่ะ ก็ย่างห่นไปห่นมาก็มานั่งอยู่นั่น หนัง ฮ้อนก็บ่มีพัดลมเปิด เปิดบ่ได้เพราะว่าไฟก็ดับค่ะ ก็ย่างหนไปหนมาก็มานั่งอยู่นั่น หนัง หนัง